สอนไปตั้งนานนะคะ ลืมกด record อีกแล้วค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ สอนแล้ว ค่ารายงวดนะคะ เราจะมาเรียนค่ารายงวดกัน ค่ารายงวดเราจะให้ตัวแปรเป็น FVAN FVAN เนี่ยคืออะไรคะ FVAN คือการหาเงินรวมทั้งหมดในกรณีเป็นค่ารายงวดนะจ๊ะ ทีนี้ A จะไม่ใช่เงินต้น A จะไม่ใช่เงินรวมแล้วนะคะ A จะคือเงินฝาก ค่ารายงวดจะมี2แบบ คือแบบปลายแล้วก็แบบต้น การหาเงินงวดคือมูลค่ารวมในอนาคตของเงินงวด ซึ่งปลายงวดนี้มันจะเท่ากับผลรวมของเงินแต่ละงวดแบบทบต้น ปลายงวดคือการคิดค่ารายงวดจะเป็นเรื่องของทบต้นนะคะ ทบต้น ซึ่งสูตรปลายงวดคือ FVAN เท่ากับเงินต้นคูณกับ1บวก i ยกกำลัง n ลบ1ส่วนด้วย i A คือเงินฝากหรือเงินต้น ฝากจำนวนงวดคือ n และอัตราดอกเบี้ยคือ i เงินรวมคือ FVAN อีกสูตรหนึ่งคือเงินต้น เอ้ย ต้นงวดนะคะ ปลายงวดคือใช้สูตรนี้ ต้นงวดใช้สูตรนี้ ทำไมสูตรเปลี่ยนอะทำไมสูตรเปลี่ยน ทั้งๆที่เป็นเงินงวดเหมือนกัน ต้นงวดกับปลายงวดนี่จะคล้ายๆกันเลย เพราะว่ามันคือมูลค่ารวมในอนาคตที่เกิดขึ้นโดยแต่ละงวดนี่ แต่คำว่าต้นงวด ต้นมันต้องเกิดก่อนปลายอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นการคิดต้นงวดคือมันจะคิดเร็วกว่า พอมันคิดเร็วกว่า มันก็เลยทำให้มีการทบต้นเพิ่มขึ้นอีกงวด พอมันคิดเพิ่มขึ้นอีกงวด มันก็เลยแทรกตัวนี้เข้ามา มันแทรก1บวก i เข้ามา ปกติแล้วสูตร FVAN คือ a คูณด้วย1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1ส่วน i ถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อเป็นต้นงวดมันเกิดเร็วกว่าปกติ มันก็เลยมีการทบ พอมันทบมันก็เลยต้องเพิ่มสูตร1บวก i เข้ามาทีนี้เวลาทำโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาปกติเขาจะระบุมาให้ว่าเป็นต้นหรือเป็นปลาย แต่ถ้าเขาไม่ระบุมา ให้เรารู้เลยว่าใช้สูตรต้นงวด ปกติแล้วถ้าไม่ระบุคือใช้สูตรต้นงวด ยกเว้นว่าโจทย์บางข้อเขาจะระบุว่าปลาย เราก็ค่อยใช้ปลาย โอเคนะ ทีนี้ลองมาดูข้อนี้ ธนาคารโคตรรวยให้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน เอ๊ะ ให้ดอกเบี้ยต่อปี แต่คิดดอกเบี้ยทบต้นต่อเดือน แสดงว่ามันต้องมีการเปลี่ยนหน่วยแน่นอน เราจะต้องเปลี่ยนปีให้กลายเป็นเดือน เปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้กลายเป็นหน่วยเล็ก 1 ปีมีกี่เดือนคะ 1 ปีมี 12 เดือน อ้าวอ่านโจทย์ต่อ ปังปอนฝากเงินทุกเดือน เดือนละ 1,200 บาท เป็นเวลา 2 ปี ให้หาจำนวนเงินทั้งหมดที่ปังปอนจะได้รับเมื่อสิ้นปีที่ 1 และสิ้นปีที่ 2 โจทย์ซ่อนโจทย์ ข้อ 7 ใหญ่ซ่อน 7.1 7.1 ซ่อนอีก 2 คำถาม ข้อนี้คือให้หาสิ้นปีที่ 1 กับสิ้นปีที่ 2 ใช่ไหมคะ สิ้นปีที่ 1 มันให้ดอกเบี้ยมา 3%ต่อปีก็จริง แต่มันให้หาทบต้นทุกเดือน คำว่าทุกเดือนเราต้องแปลงหน่วยใหญ่คือแปลงปีให้กลายเป็นเดือน เราต้องแปลงปีให้กลายเป็นเดือน 1 ปีมีกี่เดือน 1 ปีมี 12 เดือน นั่นแสดงว่าเราต้องจ่ายทั้งหมดกี่งวดคะใน 1 ปี 12 คูณ 1 เท่ากับ 12นอกจากแปลง n แล้วเราต้องมาดู i i ต่อปีคือ 3% ใช่ไหมคะ 3% ต่อปี แล้วถ้าเราอยากหาว่าต่อเดือนมันได้เท่าไหร่ เราจะต้องทำยังไง จากหน่วยใหญ่กลายเป็นหน่วยเล็ก 1 ปีเนี่ยเราได้ 3% แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า 1 เดือนมันได้เท่าไหร่ เราก็ต้องเอา 3% หารด้วย 12 3% คือ 3 ส่วน 100 คูณกับ 12 3 ส่วน 100 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่ง 1 2 จุด 0.03 คูณ 12 ได้เท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่คูณ 12 หาร 12 sorry หารด้วย 12 ตัวเลขจะอยู่ประมาณ 0.0025 นะคะ ทีนี้ได้ทุกอย่างมาเป็นเดือนแล้ว ใช้สูตรเลยค่ะ FVAN ปกติอันข้อนี้เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นต้นหรือปลาย ใช้ต้นหรือปลายคะไม่ระบุ ใช้ต้น เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้คือ A คูณ 1 บวก I คูณด้วย 1 บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ 1 ส่วน I A ในที่นี้คือเงินที่ฝากคือเท่าไหร่คะ 1,200 1 บวก 0.0025 1 บวก 0.0025 ยกกำลัง 12 ลบ 1 ส่วนด้วย I ข้อนี้ให้ 1.0025 ยกกำลัง 12 มีค่าเท่ากับ 1.03 เพราะฉะนั้นแล้วได้มา อันนี้ 1.0025 ยกกำลัง 12 ลบ 1 ส่วน 0.0025 ใช่เปล่า อันนี้ก็จะเป็น 1.03 ลบ 1 ส่วน 0.0025 ซึ่งค่าที่ได้ออกมานะคะ ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ ลองไปหาดูนะคะ อันนี้สิ้นปีที่ 1 จบยัง ยังค่ะ หาสิ้นปีที่ 2 ต่อค่ะ